เหตุการณ์อันดับต่อมาเพิ่งเกิดขึ้นในวันนี้ค่ะ ก็คือในช่วงเช้าของวันอาทิตย์ที่ 8 เดือน 11 สืออีเอี้ยเฟิน ปาเห้า หลี่ป้ายเทียน ช่วงเช้าผู้น้อยมาสถานธรรม เพื่อที่จะมาเก็บกระเป๋าในห้องติ่นจุนซือและจะขึ้นไปกราบพระสวดมนต์ในตอนเช้าก่อนการเริ่มชั้น มีญาติธรรมแพร่กษาคนหนึ่งเดินตามผู้น้อยเข้ามา ร้องไห้จับมือผู้น้อยและบอกกับผู้น้อยว่าเขาคือนุช ผู้น้อยเพิ่งรู้สึกว่าอาการขนหัวลุกมันเป็นยังไง รากผมผู้น้อยตั้งขึ้นรากผมอะค่ะโคนผมมันตั้งขึ้น ขนแขนทั้งหมดลุกสู้อาการผู้น้อยรู้สึกถึงความเย็นเยือกในฝ่ามือที่เขาจับผู้น้อย มันเย็นเจี๊ยบและเย็นมาก มันเหมือนกับมีวิญญาณพลังอินปะทะร่างผู้น้อยอย่างแรง เขาบอกกับผู้น้อยว่า เจียงซือผู้น้อยไม่อยากตายผู้น้อยคิดถึงสกายก็คือลูกชายและแม่มาก ผู้น้อยไม่อยากจากไปเลยแต่ผู้น้อย ไม่มีบุญกุศลพระอาจารย์ช่วยผู้น้อยไม่ได้ ผู้น้อยมาเพื่อขอโทษเจียงซือ ผู้น้อยกล่าวโทษตลอดว่าทำไมเจียงซือต้องบอกบุญบ่อยๆทำไมจะต้องมาบอกบุญตลอดเวลาตั้งแต่สร้างวัดมายังไม่เคยหยุดบอกบุญเลย และทำไมเจียงซือจะต้องมาบอกบุญแม่ของผู้น้อยทุกครั้งที่มีการเริ่มงานบุญอะไร ครอบครัวของผู้น้อยก็ไม่ได้มีเงินเยอะแยะภาระก็เยอะหนี้สินก็มี และยังต้องแบ่งเงินมาสร้างวัดอีก ผู้น้อยมีแต่จิตกล่าวโทษแต่แม่ผู้น้อยไม่เป็นแม่ผู้น้อยเต็มใจทำ แม่บอกว่าเราเป็นแนวหน้าแม่เป็นเจ๋งซือแม่ต้องร่วมแบกรับจึงทำให้แม่มีบุญกุศลมากมายในขณะที่ผู้น้อยไม่มีบุญกุศลหลงเหลืออยู่เลย อีกอย่างผู้น้อยตั้งปณิธานไว้มากมายแต่ไม่สามารถชำระปณิธานได้จบแม้แต่อย่างเดียว จึงทำให้เจ้ากรรมนายเวรไม่พอใจ เมื่อบุญกุศลหมดลง เพราะเกิดจากการกล่าวโทษจึงถูกเจ้ากรรมนายเวรปิดบัญชี พระอาจารย์บอกผู้น้อยว่าแม้พระอาจารย์เองก็ไม่สามารถช่วยเหลือผู้น้อยได้เพราะผู้น้อยไม่มีบุญกุศลใดๆในการต่อรองได้เลย ผู้น้อยจึงถามนุชว่า นุชเป็นยังไงบ้าง เขาบอกกับผู้น้อยว่า วันนี้พระอาจารย์พาเขามา เพราะมีชั้นประชุมธรรมเขาจึงมาได้ แต่จบจากชั้นนี้เขาต้องกลับจิ๋วหยางกวน จริงซื่อจิ๋วหยางกวนมีจริงคุกสวรรค์มีจริง ผู้น้อยจึงถามเขาว่าเขาทำผิดอะไรทำไมจึงต้องเข้าคุกสวรรค์เขาบอกว่าเขาทำผิดเพราะเขามีความหยิ่งความพยองและคิดว่าตัวเองเป็นบุคคลที่มีความสามารถมากเป็นแนวหน้า จิตตรงนี้เกิดความไม่สมบูรณ์ในการบำเพ็ญธรรมจึงต้องเข้าไปสู่การหล่อหลอมขัดเกลาจิต ที่คุกสวรรค์ ผู้น้อยจึงถามว่าสถานที่แห่งนั้นเป็นยังไงบ้างเขาบอกว่ามันหนาวมากหนาวอย่าเยือกสุดหัวใจหนาวก็เข้าไปถึงในกระดูก ผู้น้อยต้องอยู่ด่านนี้ จนจิตญาณสมบูรณ์ จึงจะเข้าสู่ด่านต่อไปได้ นุชบอกกับผู้น้อยว่าการสร้างวิหารเป็นบุญใหญ่ ผู้ที่ทำบุญและกล่าวโทษบุญกุศลจะไม่หลงเหลืออยู่เลยแม้แต่นิดเดียวดังเช่นเขามีการทำบุญทุกครั้งของการบอกบุญแต่จิตของเขาเต็มไปด้วยการกล่าวโทษจึงไม่หลงเหลือบุญกุศลใดๆในการต่อรองให้กับเจ้ากรรมนายเวร พระอาจารย์จึงไม่สามารถช่วยเขาจากอุบัติเหตุในครั้งนี้ได้ เขาได้ยินเตี่ยนฉวนซือเหล่าและเก้อเว่ยเตี่ยนฉวนซือพูดอยู่เสมอว่า บุญกุศลของการสร้างวิหารเป็นบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่ เขารู้ว่ายิ่งใหญ่ แต่เขาไม่รู้ว่ามันจะยิ่งใหญ่มากมายถึงเพียงนี้หลังจากที่เขาได้เสียชีวิตและจากไป เขาบอกว่าบนสวรรค์บุญกุศลของการสร้างวิหารจะเป็นภูเขาสีทองที่มีความอลามสว่างมาก ผู้ที่ได้มีการสร้างบุญกุศลจะมีการบันทึกไว้ในภูเขาลูกนั้น เขาได้บอกกับกวนฉินฟางถันจู่ว่า บุญกุศลของการสร้างวิหารคือประตูในการนำพา พวกเราเข้าสู่ดินแดนแห่งพระศรีอาน เนื่องจากช่วงนี้ ไม่มีงานธรรมกิจใดๆและไม่มีชั้นประชุมธรรมใดๆตามความเชื่อของคนไทย ถ้าคนที่เรารักเสียชีวิตจากไป ถ้าคนในครอบครัวสามารถบวชได้ จะก่อเกิดบุญกุศล ให้คนตายอย่างยิ่งใหญ่ เนื่องจากไม่มีงานธรรมกิจ เจียงซือเบิร์ดจึงตัดสินใจ บวชชีพราหมณ์เป็นเวลา3 วัน การบวชชีพราหมณ์นั้นคือการบวชโดยไม่ต้องปลงผมหรือโกนผม เป็นการสวมชุดสีขาวเข้าสู่การนั่งสมาธิเจริญภาวนาและอุทิศบุญกุศลให้ผู้ที่เราต้องการจะอุทิศให้ ในคืนวันแรกของการบวชชีพราหมณ์ พระโพธิสัตว์กวนอิมนำพาดวงวิญญาณของนุช มาเข้าฝัน ให้กับหลิวเจ๋งซือเบิร์ด พระโพธิสัตว์กวนอิม เรียกว่าจื้อจงจื้อจง เจ้ามาทำอะไรที่นี่ หลิวเจ๋งซือเบิร์ดได้บอกว่า มาบวชเพื่ออุทิศบุญกุศลให้กับนุช พระโพธิสัตว์กวนอิม ได้บอก กับหลิวจิ่งซือว่า ธรรมการยุคแดงได้ผ่านพ้นไปแล้ว บัดนี้ธรรมการยุคขาวลงสู่การสนองเกณฑ์ เมื่อปฏิบัติภารกิจเสร็จแล้ว จงรีบกลับไปชำระปณิธาน ซึ่งเจียงซือเบิร์ด ก็ยังไม่สามารถเข้าใจได้ทั้งหมด คืนวันที่สอง เจียงซือเบิร์ด ได้ ฝันว่า ได้โทรหาผู้น้อย และพระอาจารย์จี้กงได้อยู่ข้างกายผู้น้อย บอกกับเจียงซือเบิร์ดว่า ปณิธาน คนตายต้องอาศัยคนเป็นในการชำระปณิธาน เพื่อ ให้ก่อเกิดบัวอาจ ของผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว เหตุการณ์อันดับต่อมาเพิ่งเกิดขึ้นในวันนี้ค่ะ ก็คือในช่วงเช้าของวันอาทิตย์ที่ 8 เดือน 11 สืออีเย่เฟินปาเห้าหลี่ป้ายเทียน ช่วงเช้าผู้น้อยมาสถานธรรม เพื่อที่จะมาเก็บกระเป๋าในห้องติ่นฉุนซือและจะขึ้นไป กราบพระสวดมนต์ในตอนเช้าก่อนการเริ่มชั้น มีญาติธรรมแพร่กษาคนหนึ่งเดินตามผู้น้อยเข้ามา ร้องไห้จับมือผู้น้อยและบอกกับผู้น้อยว่าเขาคือนุช ผู้น้อยเพิ่งรู้สึกว่าอาการขนหัวลุกมันเป็นยังไง รากผมผู้น้อยตั้งขึ้นรากผมอะค่ะโคนผมมันตั้งขึ้น